มาดูที่พักหาดใหญ่นะครับวันนี้ชื่อโรงแรม M1 Residence เดี๋ยวพาไปดูห้องกัน อันนี้คือละ650 บาทนะเราจ่ายเรียบร้อยแล้วนะไป
403
403นี่ห้องนี้โอ้อยู่หน้าลิฟต์เลย
อยู่ไหน
<laughs> เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนะทุกคนนะ เปิดไฟหน่อย โอ
อุ้ยห้อง้กว้างมาก
เฮ้ยห้องกว้างใช้ได้เลย
ใช่
เห็นไหมทุกคนอันนี้คือบรรยากาศในห้องนะ
โอ้ตู้เย็นโคตรใหญ่
โอ้ตู้เย็นโคตรใหญ่เลยอ่ะป้าซัมโตเอดีน่าได้แม้ตู้เย็นนะไปยืนเบิ้งซัมโตเอดีน่าได้แม้ตู้เย็นเนาะโอ้ย
ป้าตู้เย็น
สูงกว่า
สูงกว่า
บ่โอ้ยตื่นแล้วบ่นี่
ตื่นแล้วเฮ้ยมีวิวด้วยนะ นี
นี่เปิดมาแล้วนี่มีผ่องมองตากผาผุน
่
สวัสดีจากหาดใหญ่จ้าวันนี้มาเที่ยวหาดใหญ่นะคะทุกคนจ๋ามากินไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ย
<laughs> ใครเป็นคนหาดใหญ่บ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
ใช่ค่ะทุกคนหรือว่ามีร้านอะไรเด็ดๆที่หาดใหญ่คอมเมนต์มาแนะนำได้นะคะ
เฮ้ยดาวเขามีที่ล้างจานด้วย
ล้างจาน แล้วก็ตรงนี้มุมตากผ้า
เฮ้ยห้องดีมากเลยอะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมห้องนี้นะครับที่พักหาดใหญ่นะ
650 บาท
650 บาท
ใช่วิมีอย่างไอ้นี่น่ะ
ป้าตู้
ป๊าดตู้บักใหญ่นึง
<laughs> วิตู้ใหญ่มากนี่ตู้ในฝันของดาวเลยเนี่ย
ป๊าด
ได้ขับเลยนะ
ตู้เสื้อผ้าในฝันของดาวเลยเนี่ย
เข้าไปนอนจะในที่นอนอยู่นี่ ตู้ในฝันของเราในตู้เสื้อผ้า
เฮ้ยดาวชอบเราชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยมุมทำงานเนี่ย
มุมนั่งอ่านหนังสือแต่งหน้าก็ได้ได้มุมนี้นี่
มินิมอลมาก
นี่ นี่นั่งแต่งหน้าได้มีดินจากพอ นี่
อันนี้เป็นอย่างเขา
เราสั่งอาหารได้เอ้ยมาดูห้องน้ำ
สั่งอาหารมาดูห้องน้ำอุ้ยพุ่นอีกไหม
โอ้
จะเอพุ่นนะ
<laughs>
จะเอ เล่นส้มแอบก็ได้ในห้องนี้
ใหญ่มาก
เล่น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เรานอนในห้องน้ำแล้ว
จังหวะเหมาะเธอเนาะ
เดี๋ยว
เอา
โอ้ย
สองต่อสอง
อีนี่น่า เอาแล้วให้เขานอนในห้องน้ำเลย
เดี๋ยวเอาขึ้น เดี๋ยวเอาขึ้นไปเพิ่งยั้งในห้องน้ำพุ่น นี่มุมแต่งตัวฉันจ้ากระจกจ้ามุมกระจกจ้านี่
แต่งตัวสาวๆต้องมามุมนี้
ผู้ใดว่าดาวสวยกดหนึ่งนะคะ
What is like so?
นี่
ใครว่าสวยทั้งสองกด22ค่ะ มาถึงแล้วนะคะหาดใหญ่นครศรีธรรมราช
ไม่ใช่นะ
เอ้ย หาดใหญ่สงขลา
สงขลาสงขลา
ว่าผิด แล้วทุกคนดูความกว้างของห้องนะ
โอ้ เดี๋ยวผมถอยมาตรงมุมนะให้ดูนะนี่ห้องประมาณนี้ ห้องนี้ประมาณ650 บาทชื่ออะไรนะดาว
ชื่อ M1 Resident Hotel
อยู่ที่อะไรนะอำเภอหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลานะทุกคนนะ
ใช่ ใช่แล้ว
ทักทายนะใครเป็นคนใต้บ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
เจอที่ไหนทักทายกันได้เลยนะจ๊ะ มาถึงแล้วนะจ๊ะหาดใหญ่จ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บของก่อนดีกว่าเดี๋ยวเตรียมตัว
เข้าสิไปย่างตลาดเลยตลาดน้ำ
เดี๋ยวไปเที่ยวกันไปเที่ยวหาดใหญ่
ชอบกระจกนี้มากเลย
<laughs>